ฝ่ายจะมาหาของฟรีให้เด็กๆ ถ้ามีเกมนี้ ดาวน์โหลดเลย จิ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  ถึงแล้วเสื้อน่ารักอย่างนี้ จะมาสอนหา ไม่ยากเลย แค่เลื่อนไป ถ้าเจอร้านนี้ ให้กดเข้าไปเล่น รอสักครู่ค่ะ ก็จะได้ชุดน่ารักจุ๋มจิ๋มอย่างนี้ ทุกคนคิดว่าน่ารักคอมเมนต์ กดใจกดแชร์